สิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้วนะครับ ที่ TalesRunner เปิดให้เราได้เล่นกัน เราได้เห็นเกมนี้ผ่านเรื่องราวต่างๆ มากมาย เคยได้สนุกและมีความสุขไปกับมัน แต่ด้วยระยะเวลาที่ยาวนานมากกว่า สิบ ปี มันก็อาจจะทำให้เราลืมบางสิ่งที่เราเคยได้เห็น ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมีโหมดมากมายครับ ที่ได้ถูกนำออกไป จนอาจจะทำให้เราลืมไปแล้วก็ได้ ว่าเคยมีโหมดนั้นอยู่ และวันนี้ผมจะนำพาเพื่อนๆย้อนอดีตไปดูกันครับ ว่ามีโหมดอะไรในอดีตที่ถูกนำออกไปแล้วบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ โหมดแข่งสัตว์ โดยโหมดนี้นะครับ ก็จะให้ลูกเจี๊ยบเรามาหนึ่งตัวเพื่อใช้ในการขับขี่ แต่ถ้าเราไม่ชอบลูกเจี๊ยบเพราะมันไม่เฟี้ยว เราก็สามารถเปลี่ยนเอาสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในฟาร์มของเรามาเป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจพร้อมลุยกับคู่แข่งแบบก็มาดีครับกูเลี้ยงมาเองกับมือ หรือถ้าเรายังไม่พอใจเราก็สามารถเข้าไปซื้อสัตว์เลี้ยงเท่ๆที่มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นหมูป่า หมา กระต่าย เสือ กวาง นกกระจอกเทศ ลูกเจี๊ยบ แม่ไก่ พ่อไก่ ลูกวัว แม่วัว พ่อวัว ลูกหมู แม่หมู พ่อหมูโอ้มันเยอะไปไหนวะเนี่ย แต่ถ้าผมจำไม่ผิดสัตว์เลี้ยงทุกตัว status น่าจะเท่ากันหมดนะครับ ส่วนด่านแต่ละด่านก็ถือว่าสนุกดีครับ เล่นได้เพลินๆ ยิ่งถ้าเขามาเล่นกับเพื่อนก็จะยิ่งสนุกเข้าไปอีก เพราะเราก็สามารถแกล้งเพื่อนได้โดยการเกตชนทำให้เพื่อนหัวร้อนแทบจะทุบคีย์บอร์ดทิ้ง แต่เราก็มีความสุขที่ได้ชน ทำไมฟังดูชั่วจังวะ และอีกทั้งยังมีด่านให้เราได้เลือกเล่นมากมาย เล่นแรกๆก็แอบจะบังคับยากไปนิด แต่พอเริ่มบังคับเป็นแล้วก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยทีเดียวครับ โหมดตอบคำถาม โดยโหมดตอบคำถามก็จะมีหมวดหมู่ให้เราได้เลือกเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ ที อาร์ กีฬา ดารานักร้อง ภาพยนตร์ การ์ตูน ความรู้ทั่วไป หรือทุกประเภท งั้นผมขอยกคำถามการ์ตูนสักข้อในโหมดนี้ ลองมาให้คุณผู้ชมได้ลองตอบกันเล่นๆดูนะครับ
โดราเอมอน โดเรมอนย้อนอดีตมาหาโนบิตะเพื่ออะไร ข้อหนึ่งเปลี่ยนแปลงอนาคตให้กับโนบิตะ ข้อสองช่วยให้โนบิตะเรียนเก่งขึ้น ข้อสามอยากเจอโนบิตะ ข้อสี่อยากรู้จักกับโนบิตะ ผมให้เวลาคุณผู้ชมในการตอบคำถามสามวิหนึ่งสองสามหมดเวลาครับ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งครับ เปลี่ยนแปลงอนาคตให้กับโนบิตะ มีใครตอบถูกบ้างไหมครับ ผมว่าก็คงตอบถูกกันหมดแหละ แต่หมดตอบคำถามครับ มันไม่ใช่ว่าจะมีแค่ความรู้เท่านั้นถึงจะตอบถูก มันยังมีดวงเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นคำถามข้อนี้ครับ มีใครตอบได้บ้างไหมครับ ก็อย่างที่เราเห็นเลยฮะ คือเราต้องสุ่มตอบให้ถูกถึงจะได้คะแนน โอเค ไปดูหมวดต่อไปกันครับ โหมดมินิเกม สำหรับโหมดนี้ หลายคนที่เคยผ่านยุค ที โอ ที มา ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี โดยโหมดมินิเกมนะครับ จะอยู่ตรงหลังสวนเก่า โอ้โห เห็นแล้วคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนด่านที่เราได้เลือกเล่นก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่ด่านด้วยกัน แต่ด่านที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือ ด่านกระแสไฟฟ้าแพนด้าพิฆาต แต่การที่เราจะเข้าไปเล่นได้นั้น เราต้องเสียค่าเข้า หนึ่งร้อย ที อาร์ ถึงจะสามารถเล่นได้ เมื่อเข้ามาแล้ว ด่านนี้ก็แค่กระโดดหลบสายฟ้าไปเรื่อยๆ โดยเราสามารถโดนสายฟ้าได้ไม่เกินห้าครั้ง ยิ่งเวลาผ่านไปสายฟ้าก็จะยิ่งมาเร็วขึ้นเรื่อยๆพอจบเกม หากเราทำแต้มได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้ม เราก็จะได้รับของรางวัล แถมแต้มที่เราทำได้ก็จะถูกจัดอันดับ ตอนนั้นผมทำได้อยู่ที่อันดับเจ็ดของเซิร์ฟ เหมือนเก่งอะแต่จริงๆแล้วผมแค่ฟลุกครับ โหมดสวนสนุก สำหรับโหมดสวนสนุกก็จะคล้ายๆกับโหมดมินิเกมแค่มากันคนละยุคสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้สูงสุดสี่คนแต่ละด่านก็เล่นได้เพลินๆดีครับเล่นได้เรื่อยๆชิลๆสบายๆแต่หลังๆก็จะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเพราะยิ่งเล่นมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มมีความท้าทายมากขึ้นแต่ก็ไม่ถึงกับผ่านไม่ได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่สนุกใช้ได้เลยทีเดียวครับโหมดบอส Unity หลายคนที่เคยเข้าไปเล่นก็คงอาจจะสงสัยว่าอ้าวโหมดบอส Unity ก็ยังไม่ได้เอาออกนะก็ยังเล่นได้ปกติเลย ใช่ครับมันยังเล่นได้ปกติแต่แบบแปดคนนะนะแต่ที่ผมหมายถึงก็คือโหมดบอส Unity แบบสามสิบคนคือสมัยนั้นนี่อย่างมันนะครับมากันสามสิบคนตอนประตูเปิดนี่แทบมองไม่เห็นว่าตัวเองอยู่ไหนบอสแทบร้องไห้เพราะด้วยจำนวนคนที่โคตรจะเยอะชนกันทีบอสโหดแค่ไหนก็รอดยากครับตอนนั้นผมโคตรจะสงสารบอสเลยอะแต่ก็ตามยุคตามสมัยแล้วครับเมื่อก่อนอาจจะมีคนเล่นเยอะแต่ตอนนี้อย่าว่าแต่ห้องสามสิบคนเลยครับแค่ห้องแปดคนก็หาคนเล่นด้วยค่อนข้างยากแล้วผมก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับที่โหมดนี้จะถูกนำออกไปแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดในความทรงจำของผมที่โคตรสนุกเลยในยุคนั้น โหมดยิงปืนจากกิจกรรม Underworld ยิง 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 บิน บิน reload ยิง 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 reload reload เออ เออเออ คุณผู้ชมอาจจะงงว่าผมเอาเกมอื่นมาใส่ในคลิปนี้ทำไมใช่ไหมล่ะครับ แต่จริงๆแล้วที่คุณเห็นมันคือ TalesRunner ครับ ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด นี่คือ TalesRunner ครับไม่ใช่เกมอื่นย้ำนะครับว่านี่คือ TalesRunner เออคือผม ผมผมผมไม่รู้จะไปยังไงต่อละตอนนี้เพราะถ้ามันมาถึงขั้นนี้แล้ว TalesRunner มันก็คงไม่ใช่แค่เกมวิ่งแล้วล่ะครับแต่มันคือ เกมแต่งตัวเกมปลูกผักเกมตกปลาเกมเต้นเกมแข่งรถและอื่นๆอีกมากมาย เป็นไงล่ะครับดูน่าสนุกใช่ไหมล่ะยังไงก็อย่าลืมโหลด TalesRunner มาเล่นกันเยอะๆนะครับและสุดท้ายนี้ผมขอฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสี่สิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
Why everybody say Night's gone away, rock's now dead, nothing left today. No one cares today, we got to face the truth, night's far away. Tell me what you want, here's what we got. New every day, more than we have ever seen. Rock's now dead, don't ask why.